สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า และวันนี้ค่ะอาจิอยู่กับ Ford กระบะ Ranger คันนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab นั่นเองในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมชุดแต่งค่ะ แต่เป็นชุดแต่งที่ถึงแม้ว่าไม่ได้จัดเต็มมาก ไม่มีกันชนเหล็ก ไม่มีกันชนท้าย แต่บอกได้เลยว่าแต่งเท่ใช้งานได้แน่นอนค่ะ คันนี้ค่ะเนี่ยจะพาทุกท่านมารับชมกันเลยตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้านหน้าค่ะนี่บริเวณกระจังด้านหน้าของตัวรถนั่นเอง คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้าที่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ตัวนี้สามารถเลือกใช้งานได้ว่าเราอยากได้สีอะไร อยากได้เป็นตัวฟอนต์สีดำด้านหน้าสีแดงก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของเราได้เลย หรือว่าอยากได้เดิมๆก็มีให้กลับบ้านด้วยให้กับตัวฟอนต์ด้านหน้านั่นเอง กระจังด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ยังเป็นกระจังด้านหน้าลวดลายแบบรังผึ้งนี่เปลี่ยนแค่บริเวณด้านนี้นั่นเองก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะ แล้วก็ทางฝั่งของชุดแต่งด้านหน้าค่ะ ตัวกันชนเป็นการครอบเข้าไปนั่นเอง กับตัวชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ สีตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ด้านหน้าตัวรถก็ทำออกมาให้เป็นเฉดสีเดียวกันค่ะ มีการตกแต่งบริเวณคิ้วด้านล่างเล็กๆน้อยๆค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นสีเทาอ่าเป็นสีเทา แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ย นอกจากตัวรถอ่ะเขาดูกว้างดูบึกบึนอยู่แล้ว ยิ่งใส่กระจังด้านหน้าเข้าไปยิ่งต่อเติมบริเวณกันชนด้านหน้าที่เป็นตัวครอบแบบนี้ไปก็ทำให้ดูเท่เหมือนกันค่ะ ไฟหน้าของตัวรถค่ะจะเป็นไฟหน้าค่ะฮาโลเจนนั่นเองในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะนี่เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้เวลาส่องสว่างในการใช้งานในตอนกลางคืนใช้งานดีมากเลยนะ เป็นการฉายออกมานั่นเองโคมใหญ่ๆแบบนี้เลย หลอดทุกมุมเลยนะ ถ้าเป็นในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ แต่นี่ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะ แต่ใครอยากจะเปลี่ยนไฟหน้าก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน มาที่ฝั่งด้านข้างของตัวล้อกันบ้างค่ะ ได้ทำการใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้เป็นการตัดเพิ่มมิติของตัวคิ้วล้อนะ หรือว่าใครอยากจะได้แบบเป็นหมุดก็เท่อีกแบบเหมือนกันให้มาขนาดใหญ่เลยสีดำพร้อมกับยางออฟเซ็ตแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางแล้วก็แม็กเนี่ยที่ลูกค้าเลือกมาจะเป็นของแวมไพร์นะนี่เอลแม็กแวมไพร์เป็นยาง all terrain พร้อมลุยด้วย ไม่ใช่แค่เราขนของอย่างเดียว ยางก็ต้องพร้อมลุยด้วยเหมือนกัน สเปคยางค่ะ พี สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ล้อสวยนะ เดี๋ยวนี้พอเจออะไรที่มันเป็นสีดำตัดสีเงินที่เป็นด้านในแบบออกเงินโครเมียมแบบนี้ถือว่าสวยมากๆเหมือนกัน ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับช่วงล่างของตัวรถ ตัวนี้ช่วงล่างยังเป็นช่วงล่างเดิมอิสระแม็กเอ่อตัวนี้จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ นี่ตัวตกแต่งบริเวณแก้มข้างค่ะ ในรถกระบะคันนี้รองรับมาตรฐาน Euro ไฟว์ เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะมีสัญลักษณ์แค่เป็นการตกแต่งแล้วก็ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำหรือสีเทาขุ่นๆนั่นเอง กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ สีดำด้านบน นี่มีให้เราสามารถสัมผัสได้ไม่ได้ลื่นมากนะ แต่เป็นแบบ texture ป้องกันการลื่นนั่นเอง แล้วก็จะมีทางฝั่งของไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ กระจกเนี่ยเป็นบานใหญ่มองทัศนวิสัยด้านข้างได้ทุกมุมมองแน่นอน ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะนี่ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้ก็สามารถจับขึ้นได้สะดวกสบายด้วย พร้อมผิวกันลื่นค่ะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานเลย รถคันนี้กำลังจะส่งมอบให้ถึงมือคุณลูกค้าแล้วนี่เลยค่ะ เราพร้อมติดตั้งคิ้วกันสาดให้กลับบ้านเลย ตัวนี้เป็นกระบะ Open Cab ยกสูงในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้ค่ะ นี่ แบบนี้เลย เป็นบันไดด้านข้างพร้อมตัวกันลื่น แล้วก็เป็นสีดำทั้งแผ่นด้วย ฝั่งของทางด้านหลังค่ะ นี่ เรายังไม่ลืมนะว่าในตัว Ford Ranger ทุกรุ่นเลย เขาจะมีตัวป้องกันรูน็อตให้ ตัวนี้ถ้าเราอยากจะใส่ roll bar ใส่กันชนเหล็ก เออใส่ roll bar เหล็ก หรืออยากจะใส่ carryboy โดยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวถังตัวรถ เจาะรูอื่นๆ เราก็สามารถใช้งานด้านนี้ได้ทั้งหมด หก จุดเลยค่ะ ด้านซ้าย สาม ด้านขวาอีก สาม ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นี่ก็จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำมันดีเซลให้ อ่า ก็ จากที่สังเกตมาก็จะมีการปรับเปลี่ยนกระจังด้านหน้า ตัวฟอนต์ ตัวซุ้มล้อด้านหน้า แล้วก็ล้อ แล้วก็ทางฝั่งของด้านหลังค่ะ ไม่มีตัวครอบตรงนี้เพิ่ม แสดงว่ารถคันนี้ตกแต่งได้ ลงตัวในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ฝั่งด้านหลังค่ะ ซุ้มล้อขนาดใหญ่นี่สีดำพร้อมกับตัวยาง all terrain ค่ะ ด้านหลังเหมือนกัน แม็กเป็นแม็กแวมไพร์ค่ะ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะ สเปคยางด้านหลังค่ะ พี สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นแหนบซ้อนด้วย อยู่ด้านหลังเรามองเห็นได้ง่ายๆเลย แล้วก็จะเห็นตัวกระบอกโช้คอัพด้านหลังด้วย เพราะว่าเขาย้ายออกมานั่นเอง เพื่อให้การเออนอกจากจะบรรทุกได้ดีแล้ว ยังสามารถให้ผู้โดยสารด้านในนั่งได้สบายด้วย เห็นไหมบอกแล้วว่าด้านหลังเราไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลย เดิมๆแล้วแต่แต่ด้วยความที่ใส่ตัวซุ้มล้อเข้าไป เปลี่ยนล้อแม็กล้อยางเข้าไปทำให้ด้านหลังของตัวรถ ถ้าเรามองดีๆ รถมันใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้นนะ แล้วดูบึกบึนด้วย ด้านท้ายกระบะค่ะ ไฟท้ายก็ให้มาเป็นฮาโลเจนเหมือนกัน ด้านหน้าเป็นหลอด ด้านหลังก็ให้มาเป็นหลอดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟถอย หรือไฟฉุกเฉิน หรือไฟเลี้ยวนั่นเอง อยู่ทางด้านหลัง ในรุ่นกระบะ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะไม่มีตัวกันชนด้านหลัง หรือว่าตัวปีนบันไดด้านหลังนะ ตัวนี้สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ หรือว่าอยากได้เดิมๆแบบนี้ก็ทำได้เลย นี่ นี่ค่ะ สัญลักษณ์ของตัว Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของทาง Ford กระบะด้านหลังค่ะ รถจะส่งมอบแล้ว เราก็สามารถ ติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ ตัวนี้เป็นกระบะปูพื้นไลเนอร์นั่นเอง เราก็มีติดตั้งอุปกรณ์นี้ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วย มีตัวจับยึดให้ มีตัววัดตรงนี้ให้ นี่ จะบอกว่า รถคันนี้ เอาใจหลายสายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสายการเกษตร สายอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะผู้รับเหมาก่อสร้างก็สามารถใช้งานกระบะด้านนี้ได้ และที่สำคัญเลยที่กำลังเป็นที่นิยมกับกระบะฟอร์ดกับ โซลาร์เซลล์อ่ากับโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์สามารถวางด้านหลังกระบะฟอร์ดได้พอดีนั่นเอง มา ต้องดูขนาดอีกทีนะว่าตัวขนาดแผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาตัวอย่างมาให้รอรับชมกันคลิปหน้าได้เลย ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังเราสามารถขึ้นได้ไหม สามารถขึ้นได้ โดยการที่เราสามารถเลื่อนค่ะ เลื่อนไปทางด้านหน้าได้ สามารถขึ้นจากทางด้านนี้ได้ได้เลย ทางฝั่งของผู้โดยสารก็เช่นเดียว เออฝั่งของทางด้านคนขับก็เช่นเดียวกัน นี่ เวลาจะส่งมอบให้กับ คุณลูกค้าทุกครั้ง ก็จะมีตัวเบาะด้านหลังตรงนี้ให้นี่ค่ะ ก็จะให้ผู้โดยสารนั่งหลังนั่งได้สะดวกสบายด้วย เบาะด้านนี้สามารถถอดออกได้ ถ้าเราอยากจะวางของแบกของหรือว่าต้องการหลบฝนสามารถวางตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ค่ะ ด้านล่างตรงนี้ให้ด้วยอ่าถ้าอยากจะนอนก็นอนได้เหมือนกันอ่า คืออ๋อหลังคาด้านบน <laughs> นอนได้นอนได้ทำไมจะนอนไม่ได้เรานอนได้อยู่แล้ว ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ะทุกคน ก็เลยทำให้เรานอนได้เห็นไหม นอนได้ เพราะปกติตั้งแต่เล็กจนโตก็อย่างที่บอกทุกคน เวลาอาจิรีวิวทุกครั้งอ่ะบอกได้เลยว่า เรานอนได้ทำไมเราจะนอนไม่ได้ทุกคน อ่าจะบอกว่าไงดีอ่ะคือเวลาการใช้งานอ่ะเราก็ต้องใช้รถของเราค่ะให้มัน คุ้มที่สุดใช่ไหมเพราะไหนๆเราก็ซื้อรถมาแล้วนี่เราก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างรถเราอ่ะเป็นได้ทั้งบ้านด้วยเป็นทั้งที่ขนของได้อีกด้วยเฮ้ที่สำคัญยังท่องเที่ยวได้อีกด้วยค่ะฝั่งทางด้านนี้มีช่องลำโพงให้มีตัวจับเปิดตรงนี้เวลาเราจะใช้แรงเปิดจากผู้โดยสารด้านหลังเปิดลงก็สะดวกมีช่องวางของด้านข้างให้ค่ะนี่ก็คือตัวเบลต์รัดได้แบบนี้เลยอ่า ไป ฝั่งของผู้โดยสารไปกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันทางฝั่งของคนขับกันบ้างค่ะ ใครที่สนใจค่ะ ในตัว เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เพจ Aji New Car Family หรือว่าช่องทาง YouTube กับ Aji New Car Family สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างใต้คลิปก็ได้ หรือว่าจะติดต่อไปที่เพจก็สะดวกค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ ทางฝั่งด้านนี้เขาจะมีนี่ช่องเสียบกุญแจให้ทางฝั่งของทางด้านคนขับนะ แล้วตัวกุญแจค่ะ เขาจะมีมาให้เป็นสองดอกแบบนี้ ตัวกุญแจอ่า นี่ ตัวกุญแจนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมความกว้างเราก็สามารถเปิดขึ้นเปิดลงได้ เปิดได้แบบนี้เลยกว้างๆตัวกุญแจค่ะ เขาจะมีดอกนี้ให้เราอ่ะส่วนใหญ่จะพกดอกนี้กัน ตัวนี้จะเป็นดอกกุญแจสำรอง เพราะว่าเขามีตัวล็อก เห็นไหมได้ยินเสียงไหมแล้วก็ตัวปลดล็อกให้ด้วย ก็ถือว่าเป็น เขาก็จะส่งสัญญาณนะว่ากุญแจอยู่ใกล้หรือไกลยังไง แล้วก็เขาจะมีตัวส่งสัญญาณมาให้ นี่ เสียบได้เลย อึบ ตัวทางฝั่งประตูด้านข้างกันบ้าง นี่ ฝั่งประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะมีตัวล็อกตัวปลดล็อกให้ แล้วก็ทางฝั่งของตัวปรับกระจกอ่าแล้วก็กระจกไฟฟ้านั่นเอง นี่มีมาให้สองบานค่ะ ไปต่อด้านในกันค่ะ อึบ ตัวเบาะค่ะที่ให้มาตัวนี้จะเป็นแมนนวลหมดเลย ก็ปรับเอนปรับเลื่อนได้ พร้อมการใช้งานค่ะ มี ตัวแป้นคันเร่ง มีตัวแป้นเบรกแล้วก็แป้นคลัตช์คลัตช์เนี่ยไม่ต้องจริงๆอ่ะไม่ต้องกด ย้ำจนสุดก็ได้นะ แค่นิดนึงพอระดับหนึ่งแล้วก็สั่งสตาร์ทได้เลย พวงมาลัยค่ะที่ให้มาตอนนี้มันยังหนักๆใช่ไหมแต่ถ้าเวลาเราสั่งสตาร์ทรถ นี่ค่ะ เวลาเราสั่งสตาร์ทรถใช่ไหม นี่ พวงมาลัยเบาแล้ว สามารถใช้งานได้ทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ เอ่อ แมนนวลด้วยโอ้โหอันนี้ดีเลยนี่ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ค่ะดันเข้าหาตัวดันลงอ่าดันลงดันออกดันลงดันขึ้นปรับได้สี่ทิศทางนะ สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะมีช่องเสียบกุญแจด้านนี้มีตัวปรับไฟด้านหน้าตัวรถค่ะเราสามารถเปิดปิดการใช้งานได้หรือว่าอยากจะใช้เป็นแบบอัตโนมัติเราก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน นี่เรียบร้อยแหละทางฝั่งของ ทางด้านคนขับค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันภายในห้องโดยสารกันด้วยใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะและเดี๋ยวจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะตามกันไปเลยค่ะ ไป ปิดปุ๊บ แล้วก็ปิดด้านนี้ค่ะ